ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ผมแอดสอง กลับมากันอีกรอบ จากเมื่อกี้ที่แอด อัพ โพสต์ไปแต่ไม่ผ่านตามแต้มที่แอดตอได้ตั้งเอาไว้ มา รอบนี้จัด จะได้ไหมวะ <laughs> รอบเมื่อกี้ผมจัดไปแต้มเท่าไหร่เนี่ย แต้ม70,000กว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ รอบนี้ เอา <laughs> หวงหนึ่งชีวิต ตายเลย เพราะความโลภมากของตัวเอง เอา กะพลาด <laughs> เอาวะ น่ะแต้มทะลุแล้ว แอตตอสว่าไง แอตตอสว่าไง แข่งกับผมเปล่า อะ ตายแล้วอ่ะ <laughs> โอเค เอาให้จบฉากนี้ แล้วก็มาวัดแต้มกัน เว้ย ยังมีอีกตัวหนึ่ง จะจบฉากไหมเนี่ย โอเคครับ จบแค่นี้ดีกว่า กากไหม <laughs>